ล่าระห่ำฝ่าเมืองเดือด The Day of the Jackal บอกเล่าเรื่องราวของ The Jackal รับบทโดยเอ็ดดี้เรดเมนมือปืนชั้นยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการปลอมตัวและนักฆ่าผู้โหดเหี้ยม ที่ได้รับการฝึกฝน มาเป็นอย่างดีเขาคือนักฆ่าที่ลงมือสังหารอย่างเลือดเย็นเพื่อแลกกับค่าจ้างในภารกิจลอบสังหารที่ท้าทายอำนาจโลก หลังจากการโจมตีนักการเมืองที่มีชื่อเสียงและฉาวโฉ่เขาก็ได้รับข้อเสนองานที่เสี่ยงอันตรายที่สุดเท่าที่มีมา ซึ่งอาจทำเงินให้เขาได้มาก พอที่จะละทิ้งเส้นทางเปื้อนเลือดนี้ไปตลอดกาลแต่การทำงานของเขากลับไปดึงดูดความสนใจเบียนก้า รับบทโดยลาชนาลิน เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของอังกฤษ ผู้เก่งกาจและมีไหวพริบเท่าทันการในขณะที่เดอะแจ็คคันกำลังปฏิบัติภารกิจจากที่เขาได้รับมอบหมาย ให้สำเร็จเธอก็ตามไล่ล่าหาตัวเขาไปทั่วยุโรปราวกับแมวว่าไล่จับหนูแถมยังทิ้งร่องรอยของการทำลายล้างไว้เบื้องหลังเป็นจำนวนมาก อันดับแรกเรามาดูในส่วนของเนื้อเรื่อง หลังดูไปเพียงไม่กี่ตอนดิฉัน รู้สึกว่าเนื้อเรื่อง สนุกและน่าดูเลยค่ะพล็อตเรื่องไม่ได้แปลกใหม่สำหรับซีรีส์แนวไล่ล่าตามจับตัวนักฆ่าแต่ดำเนินเรื่องได้มันสะใจกับการประลองความสามารถในการ และยิงปืนชั้นเชิงในการไล่ล่าและหลบหนีของพวกเขาเนื้อเรื่องเล่าผ่านตัวนักฆ่าระดับมืออาชีพเขารับงานเป็นชิ้นสุดท้ายเพื่อเงินก้อนโตและตั้งใจจะละทิ้งวงการนี้เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้